สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนนะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ตกงานไม่ทันตั้งตัว หมอลำสาวโดนด่าทันที หลังไล่ลูกน้องออกแบบนี้ FC ลั่น ใจดำเกินไปไหม ป๊าดพี่น้องคือว่าไล่ลูกน้องออกนะครับเกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับก็คือว่าทางอาจารย์นักดนตรีนะครับของทางวงหมอลำสาวนะครับพี่น้องก็คืออักษรย่อคุณพอพอนั่นแหละครับนะครับเพิ่นได้มีการออกมาไล่สุดนะครับบอกว่า นักดนตรีทั้งเบิดเก้าคนนะครับตอนนี้นะครับทางหมอลำสาวนะครับทางหัวหน้าเพิ่นให้ออกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วกับเพิ่งแจ้งเมื่อวานนะครับแจ้งเมื่อวานแล้วก็ให้ออกเลยประมาณเนี่ยพี่น้องว่าง่ายๆมื้อนี้ก็เลยตกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็บอกว่าตั้งใจว่าสิบ่ไปไสแล้วก็สิอยู่นำเพิ่นเป็นวงสุดท้ายบ่ว่าเพิ่นสิเจอเรื่องราวหรือว่ามี เรื่องราวอีหยังนะครับเพิ่นก็ตั้งใจว่าสิบ่ไปไสสิอยู่นำ หัวหน้าวงนี่แหละครับนำคุณ พอพอนะครับหมอลำสาวนะครับบ่ตั้งใจว่าสิบ่ไปไสแต่สุดท้ายนะครับก็ถือเพิ่นให้ออกทั้งหมดนะครับเก้าคนนะครับพี่น้องนะครับให้ออกเก้าคนแจ้งเมื่อวานมื้อนี้ตกงานเลยประมาณนี้พี่น้องหลังจากนั้นนะครับ ทางเพจบักเปียกเพิ่นก็เลยเอาประเด็นนี้มาโพสต์นะครับ เรียกได้ว่า FC นี่เดือดสุดๆเลยนะครับหลายๆคนก็มองว่าหมอลำสาวคิดอีหยังอยู่นะครับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานำคือไปให้เขาออกให้ออกแบบกระทันหันนะครับแจ้งเมื่อวานเราก็ให้ออกเลยประมาณเนี่ยพี่น้องเก้าคนเลยนะครับนักดนตรีตกงานนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจบักเปียกนะครับเพิ่นโพสต์ว่านักดนตรีเก้าคนเอาออกหมดแรงมากแม่นะครับหลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้าไปคอมเมนต์นะครับใน ในโพสต์นะครับของทางโพสต์บักเปียกนะครับพี่น้อง FC ท่านนี้บอกว่า สงสัยจะเอาทีมงานงิ้วมาแทนแน่นะครับท่านต่อมาบอกไหนว่าอยู่กันด้วยความรักนะครับรักกันแบบครอบครัวนะครับท่านต่อมานะครับคอมเมนต์เพื่อนบอกว่า นางเป็นไปทั่วแล้วนะครับคนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันคิดอีหยังอยู่ โรงงานบริษัทเขาเอาออกยังแจ้งล่วงหน้าเป็นเดือนเดือนอันนี้เอาออกเลย คิดอะไรไม่นึกถึงองค์กร ปากบอกรักองค์กรตรงกันข้ามหมดทุกอย่างนายอีนางนี่นะครับแล้วก็อีกสองท่านพี่น้องท่านต่อมาบอกว่าหมอลำสไตล์ลิเกลูกครึ่งนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับเพิ่นบอกว่า สงสัยคำสั่งบอสใหม่ สงสารอาจารย์นักดนตรีมาก บางคนฝากชีวิตไว้กับบ้านหลังนี้ใจร้ายมากนะครับ หลายๆคนก็มองว่าใจร้ายเกินไปบ่ใจดำเกินไปบ่เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขมาน้ำตลอด ผลสุดท้ายไปให้เขาออกนะครับ ออกทั้งเบิดเก้าคนนะครับ นักดนตรีที่เพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ เพิ่นก็ยอมรับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าแจ้งเมื่อวานนะครับ แล้วก็ให้ออกเลยประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ มันก็มองดูว่าโหดร้ายเกินไปบ่ใจร้ายเกินไปบ่ประมาณนี้พี่น้องเรียกได้ว่าหมอลำสาวโดนทัวร์ลงโดนด่ายับเลยนะครับ หลังจากให้อาจารย์นักดนตรีออกทั้งหมด เก้า คนนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมมื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าให้ฟังนะครับ แต่ว่าเหตุผลลึกๆเป็นจังใดหรือว่าทางหมอลำสาวเพิ่นมีเหตุผลอีหยังของเพิ่นถ้าหากว่ามีการออกมาชี้แจงหรือว่าพูดถึงประเด็นนี้ เดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกทีนึงเด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ